โอ้ยบ่ได้ว่าสิ
คือระดับ เมื่อตอนเราปาดปูนนะครับ สเตียงเท่าไหร่ในการเทียนสเตียงเท่าไหร่ช่าง เจ้าช่างสเตียงเท่าไหร่ช่าง 240 มาตรฐานมากันเนาะ เนี่ยเห็นดำๆอยู่นี่บ่แม่น บ่แม่นยับบ่แม่นยับไฟยังหัวโอ้ยตกใจเบิด ระดับเหล็กหนาซีนะครับเนี่ย เหล็กหนาซีกับ10 เซนมาตรฐาน จัดหนักจะเต็ม เอาให้ล้นไปเลย เอา โอ้ยวุดเนี่ยดิ
ใส่ใส่คนก่อน
โอ้ยมันตกอยู่ โอ้ยคือจังกันบ่ได้วุดสมองไว้ บ่อยู่บ่อยู่ ยิ่งสูงกด มันยิ่งต่ำมันก็บ่มันบ่ถือเหล็ก มันสิยิ่งมีประโยชน์นะ เอาไปเอาตัดคุณต่อ ไว้ บ่ทันบ่ทัน ไว้ออกไปแล้วออกไปแล้ว ไว้ โอ้ย เอาโอ้ทิ้งทิ้งทิ้ง เอานี่นะเขาว่ามือปุ่นมือปุ่น เฮ้ยออกที่เราคุณไป สาดมือไปนี่เขาว่าพิการหมด800บ่ จัดเต็ม ความหนาอยู่10 เซนนะครับ นี่คือเหล็กหนาซีระดับของเธอ การตกกลางนี่บ่ได้เฮ็ดมาเพื่อหยังนะครับนี่ เพื่อส่วนระดับนะครับ ก็ คือเหลียวใช่ไหม จัด จัดไป
ไปใหญ่เดียว
เอาละครับ เออกับทำนี่ตัวมันจะบ่หนักไม่ถึงตัวมันยาวยาวกว่านี้บ่ นี่ให้หนักที่ใจ
ว่าต้องไป
ยังอยากได้เต็มสิน เอาเต็มสินมาให้มันนี่ติ มันอยากได้เงาจัดไปให้มันนะเรื่องมันยากเอาเดี๋ยว มันยังเหลียวหดนะ เออหล่นมาหล่น ยันมันหล่น เดี๋ยวก็มันแขนอะไรยังมันก็แล้วแต่ที่แรงแล้วมันเรียนมาไกลเด้ เบิ้ลน่ะ ยอกยอกกันจันยัดเออยอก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  เฮ็ดเงาเออฮอนฮอนน้ำ อืดอืดอยู่วะอืดอืดอยู่วะ เอาอืดอืดอยู่วะ สามเหลี่ยมหน่อยยังอีก นี่สามเหลี่ยมยังอยากได้สามเหลี่ยมหน่อยสี่เหลี่ยมบ่ เอาละครับที่คอนกรีตถนนคอนกรีตนี่กรุณาแจ้งทีมงานนี่ ผมก็เลยเครื่องของ
ไทยดีเลย อุ้ยไปนั่น ไปด้วย อ้าว อ้าว
ไปทุกคนไปทุกคน
ยอกๆ คือจักเว้านี่ ยอกๆ เลยลูก อยากขึ้นบ้านใหม่ทั้งปีนี้ติ ยอกๆ เลยลูก คือจักเว้านี่ จักเว้าแนวไหนจ๊ะ อิหยัง บ่เนี่ย แสบปาดหน้าอิหยัง เรียบไปเลยก็จบไปเลย มารอบที่สองก็ต้องมามันอีก คือจริงๆ มันก็ปาดไปรอบสองมา ลูกมันกว่าเก่าอีก อย่ามาแมบ มันขาดมา ขึ้นขัดมันแผลบ มันแผลบ ขัดมันต้องทำหน้ามันๆ หน่อยดิ เสร็จเรียบร้อย ขัดมันล็อบ